อันนี้มา
มี GPS อยู่ในนั้นอยู่ใน
โอ้มี GPS ด้วย เยี่ยกินฟักเยอะก็ด้านนี้เลยเยี่ยแต่ไงทุนในประเทศไทยเลยกินฟักนี่
ว่าไม่อีกสอนเอาผักไปแล้ว
ไม่เป็นไรกินให้หมดก่อนครับไม่เป็นไร
ผักเป็นแล้วเหรอ เอาผักสดอีกไหม ไม่เอาผักแล้วเหรอ
ไหนไหนพ่อบอกให้ทำแบบไหนเมื่อกี้ เกี่ยวไอ้ดีเนี่ยเกี่ยวกันหน้านะ
เอาผักสดอีกไหม เอาผักสดอีกไหมครับโนแล้วเหรอ
ใช้ซ่อมใช้ซ่อมพ่อบอกว่าแบบไหนใช้ซ่อมเมื่อกี้ ใช้ซ่อม
เอ๊ะกินไม่ต้องใช้ข้าวเลย
เยอะกินไม่ต้องใช้ข้าวเลยเคี้ยวให้ดีนะ